สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมายามมักแตง ผักผักมักแตงตำก่อนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินกับปลา ทูปิ้ง
ยากินขอได้นะ
ยังบ่สิไปเอานะไปปลูกยังบ่ได้ปลูก บักเชกกะลินผ้าลินมี จะนั้นมันพัดตีพัดมือมือดอก มือชุกจังไหน แซ่บบ่ โม ฮะ แซ่บบ่โม
มะขามป้อมมันเลยสุ่มคอ คอสุ่ม
สีเขียวแล้วมันจะเขียวมันสีเขียว
สีเขียวเขียวแค่นะ
สบายดีป้าลุงหรือยัง
สวัสดีป้าลุง
ลูกแม่ล่ะ
อ้า
ใบบุญ
ลิ้นพาหยุด stop
ไปใหม่แล้วจักพอแล้ว
เมื่อไรลูกเอาจานมาลูก
พอแล้ว มันทุกข์แล้วฮะ
เอาจานมาไปไปเห็นกินข้าวลูกเลย
เห็นหลังบอก
ได้แล้ววัด
อันเด มันสิ
เดี๋ยวจองจานมา
อืม
สุกแล้วจะเอาอะไรมากมายกับปลาทู
ทุทุรู้ ทุก่อน
กินปลาหมดนะโม
เออทุกินซะก่อนจังทุ โชคเอ้ยไปลินน้ำน้ำมันโกโต้อีกแล้วเปื้อนอีกแล้วเปียกอีกแล้ว จนบ่มีความบอลตากแล้วพ้นผัดตก เครื่อง แห้งน้ำกับบ่ทัน
มาเผื่อมัน
ฮอดอุ้ยอุ้ยบ่เฮ็ด
ลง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 
โมกเอานะมาโมก มังนาว
ได้ใส่มังนาวตัวหน้าเจ้ามังนาวได้จอกนะมักเพชรก็ได้จอกนะ
เออ
มา
มักเพชรกาไปซื้อห้านน้อยนะห้าพันยุบให้น้อยเดียวเนื้อสุลูกซื้อตลาดยังได้หลายกว่า เพชรแดงค่ะ
เออแม่นแล้วเอาอีกกระถึง
อย่าอย่าโซกอย่าอย่า
ซื้อมื้อน่ะอยู่ทางแบงทางมังนาวทางมังเลน มังเลนก็สองหน่วยห้าพันอ้น มังนาวหาสามหน่วย
อย่า
กระดักกระดอก จะมันจะขายกินกับรายงานใช่ปะ
มามา เออเป็นงัวกินเอา อันนี้อ้น
ความเขา
กินข้าวก่อนลูกเออกินข้าวก่อนลูก
ข้าวก่อน
เอาตาม
ลืมซื้อหมักเล่นเนาะ
เอานี่ มักเล่นกันสองหน่วยห้าพัน
โอ้ซื้อมากินทั้งหมดเลย
ผมมี ผมมีผมมี
ซื้อนัวซื้อสไลด์เนาะ
ลูกบอกกินข้าวอ่ะ
เป็นแพงนะ
อย่าอย่าอย่า
เป็นแพงนะ
อย่า
เออเอาน้องมันลงหน่อย
ไปโซ่ไปจัดการไป
ทันอีกแล้ว
ไปหากัน ไป ไป ไปเอาไปอยากได้กัน
เอา
ไปเอา
ตักอ่ะ
อย่านะ
ไปอาจอกหาที่อาจอก เออไปไปตักอาบไปเลย ตักอยู่พังกูเด้ออาบเด้อ ไปยังอาบน้ำละอาบ อะไรจะได้จอกไปอาบจอกไปเลย
ข้าวกินอิ่มมานะนะหมอ
เอาจอกให้เขาก่อน ไปยังจอกเขาก็ไปใส่มันหมดมานี่
นั่นน่ะ
อย่าใส่หัวน้องนะหก
เอา
ใส่เพราะมัน
เอาไหมอันนี้
เอายาใส่มันดูนะ
บักโซ่ เออตักอาบ
โอ้ยอย่ามันสิบ่ได้
เออตักอาบตักอาบ
มาซีมมาซีม
มันนะพอดีเลยนะ ไปซีม
อมขนมเด้
ขออมคือเดียว มามาตักมา ไม่ยังลูก
สีมันจะแปลกใจ
อาบน้ำบอกไปอาบไป
ใส่เสื้อยืด
พอพอพอ พอดี พอดีอร่อย
วันนี้อร่อยไม่ติดว่ะ
สบายดีป่าลุง
เอา ไปกู ตั้ง เอามาใส่หัวตัวนี้
เอาบ่กิน
บอกกินดิกินน้ำเลยหมอเนี่ย มาพี่น้องสบายดีอีกเทื่อที่สอง
อาจารย์ก่อน
เอาจานเอาบ่วงมาลูก นั่งให้ลูกเอา
กินข้าว อย่าเล่นน้ำได้ หยุดโน่เลยพูดแล้วว่าน้ำจะบริซื้อค่ะบริเล่น
โป่งน้ำพ้นกินหน่อย
ต้องเอาจากใบพอแล้ว
เจ็บมือ
เอาจากสองใบกับพ่อสองใบสองใบกับพ่อ กี่ย่าน อยากลิ้นก็อยากลิ้นนะกี่ย่าน นี่นะคือเดียวลิ้นน้ำแล้วค่ะ
ไม่เอาล่ะ เดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่คือเสียงกระตือ
เสียงอ่ะ ไก่นะไก่ไก่อ้นก็ไม่ได้ไข่ใส่คอกนะ ไข่อยู่ป่า กระหน่ำ
มันเปียกมันหมดเนาะ
มากินจนเบิด มาไปกิน
เนาะ
เออ เรียกแม่บ่เสือกมา มึงกับป้าที่เขากูไปซื้อกูไปซื้อมะเขือกับมะนาวมามันเอาจุเขาไปแหก ไม่ได้หามันแหก ขายเลยป้ามันเป็น
อันนั้นก็เชื่องเนาะ
เดี๋ยวบุกเกลือมันเลยนะมันมากกูไรนี่กลัวละ ตีพอไหมวนอยู่ เฮ้ยไปเลย
มาแม่มาปู่มา
เฮ้ยไปเลยมานี่แหละมาตัวนี้แหละกินไข่ไก่กับมานี่แหละกูเห็นกระซะละ กินจนเขาเขาได้กันแดงทองเขาไปกินของเขา
ก็บ่
มาเนี่ยวันประมาณห้องโอ๊ต ไก่มันกระตากเราไปเบิ่งเลย มันกินอยู่กับเจ้ากับเจ้าแม่มันด่า มันก็ยากมันไข่มัน
อืมบอกเกลือมันก็ยามัน
เรื่องมันเห็นยังมันมา มันหัวมันขึ้นนะมันดื้อ เพิ่มไปได้เลย
มันไปพุ่นไปพี่อยู่ไหน
อะไรนะ
นี่มันไปนอนพุ่น
มันไปหากินเนี่ย เหมือนบัตรทาน
อืม
ใช้เบิ่งคือมัน
แปลกหน้ามาเฮือนเฮาค่ะ
บางจะคือ
ทำไม
นิ่มๆติมๆ มาพี่น้อง กินตำหมักแตงอิซี่มันสุขุสุขุน ตำแตงปิ่งปลาทู
กินข้าวแม่ว่ะ แม่ กินข้าวน้ำป้อนน้ำพี่น้องเอ้ย เด็ก
มาอยู่ให้ ด่าเขาเลยเขามานั่งกินแล้วก็ด่าไม่อยากนั่งกิน
ๆเอาแล้วป้อนเอาโทษน้ำเนาะ
อันแบบนั้นแหละกินได้หลายอยู่ แบบมันย่างน้ำมันได้ มันเกิ่งเพื่อแม่เรียกแต่ยังน้อยอยู่บ้านนอกพี่น้อง เกะน้ำป้อนเขาไปน้ำเขานั่งป้อนเขาบอกกิน มันสร้างแต่ย่างมันเป็นอะไร มากินข้าวเต้
เออ
เบียร์แต่ก็บอกมาซื้อกระป๋อง ที่ขาย
ค่อยคายของเราโฮมไว้หลาย
ไปหาเก็บได้ไหม เก็บมาขาย ทำทาง
ๆว้าวเห็นกลางทางอะจอดเจ็บนะ มันได้สำนักนะ
คนมั้ง เราเก็บได้แต่โทรเมียกันได้ไร
เฮ้ยจะย่างมาทางพี่เนี่ยเด้
เป็นยัง
อย่างมาทางพี่เนี่ย ยกหญ้าแล้วป่ะ หญ้าน้ำ
โตโตเลย
เอาน้ำ
เออมันเงียบแต่บอก
คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ
ป้อนข้าว
เดี๋ยวก็ซัก
สบาย
ไม่กล้าไปอย่างงี้